สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจีค่ะ แล้วอยู่กันที่บูธกิจกรรมค่ะ ที่เดอะมอลล์บางแคนั่นเองค่ะ แล้วอยู่กับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมภมรพลนะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 นะครับ วันนี้มีโอกาสมาออกบูธที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ของเราที่ในงานครับมีจัดกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว Wildtrak แล้วก็ตัว e l r e d Titanium นะครับ ภายในงานนะครับจะมี 2 รุ่นที่เป็นตัวโชว์ แต่แคมเปญนะครับออกรถดาวเริ่มต้น 49,000 ได้ขับหล่อๆเลยคือ Wildtrak คันนี้นะฮะ
อืม
ครับแล้วก็เรื่องของตัวแคมเปญต่อมาครับจะเป็น ลุ้นรับทอง ถ้าจองภายในงานนะครับลุ้นรับทอง 100,000 บาทอันนี้มี 20 รางวัลเลยครับ
อ๋อ ยังได้ลุ้นรับทองกันอีกด้วยค่ะ เป็น
ใช่ครับ
ทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 20 รางวัลค่ะ และนอกจากแคมเปญพิเศษนี้ค่ะ บูธของเราจัดขึ้นวันไหนถึงวันไหนคะ
อันนี้ครับจะจัดไป6ถึง12 ครับ อันนี้ก็ล่วงมาวันที่ 7 แล้วครับ รีบหน่อยนะครับ รางวัลมีจำกัดนะครับ 20 รางวัลเอง
<laughs> ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับพี่พลกันเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อทางช่องได้2ช่องทางครับ คือเบอร์โทรนะครับ 0908877701 ครับ เป็นเบอร์โทรผมเอง แล้วก็ Line ID ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 087โทษครับ 0908877701 ครับ
เดี๋ยวย้ำข้อเสนอสุดพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในรุ่น Wildtrak คันนี้ค่ะ ก็จะได้รับอย่างนี้เลย ใช้เงินออกรถเริ่มต้นค่ะ 49,900 บาท แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยู่ใกล้กับเดอะมอลล์บางแคก็สามารถมารับชมรถคันจริงที่จอดโชว์ในบูธกิจกรรมของเราได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ยังไงฝากกับพี่พลด้วยนะคะ
ครับถ้า
อย่าลืมนะคะ
ครับผม ถ้าสนใจเรื่องของแคมเปญอื่นๆ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้มีแคมเปญดีๆ อีกเยอะเลยครับ
หรือถ้าใครไม่พบเจอกับพี่พลในบูธกิจกรรมก็สามารถไปพบเจอกับพี่พลได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 ค่ะ
ครับผม ยินดีครับ
วันนี้ค่ะอาจีแล้วก็พี่พลขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ